เอาละครับผมจะ พาทุกคนไปเล่นเกมสมัย เด็กนะกัน สมัยเมื่อหลายสิบปีก่อน
จงไปถึงจุดหลบหนีภายในเวลาที่กำหนด
เมื่อสิบกว่าปีก่อนสมัยที่ ยังเรียนมัธยมนะครับ นะซึ่งเป็น สมัยที่เล่นกับเพื่อนนั่นเองนะเกม Special Force เดี๋ยวนี้ก็ยศขึ้นง่ายนะครับมีโค้ดให้ไปรับ นะ เดี๋ยวเราจะมาดูการเล่นของกิลหรือแคนของ JPN กันนะครับ แคน JPN ซึ่ง <coughs> ซึ่งดูได้แค่ เล่น
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เดี๋ยวดูความเก่งกันนะครับ ผมไม่อยากจะคุยมาก คุยมากแล้ว เอาเลยหนาไป ดูฝีมือตัวเองดีกว่านะครับไม่อยากจะคุยเยอะ
เอาเลยหนาไปกิน
คุยเยอะ คุยมากแล้วจะไม่
เอาเลยหนาไปกิน
ดูได้ที่
เอาเลยหนาไปกิน
ขายรองเท้ามือสองคัดคุณภาพนะครับใครมาติดตามก็ไปติดตามได้ที่
เอาเลยหนาไปกิน
Facebook นะครับ จะสั่งซื้อรองเท้าจะอะไรก็เชิญเลย เชิญเลย ฝีมือเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ เห็นไหมนะครับยิงไม่ตาย ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย รักพี่ทำไมยิงไม่ตาย เอ พี นะครับเป็นการช่วยเหลือคือเรายิงจนมันใกล้ตายอ่ะหรือเลือดเริ่มน้อยลงนะครับแล้วมีคนมาซ้ำไปปุ๊บคุณจะได้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอ พี นะครับเป็นการเหมือนกับคุณช่วยเขายิงนะจนมัน สาหัส คุณจะได้ เอ พี จะขึ้น เอ พี นะครับ Q D S
เอาเลยหนาไปกิน
ก็ เอ พี คล้ายๆช่วยเหลือ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ชุดคลุมสีน้ำเงินเนี่ย เกราะค่อนข้างหนามาก
เอาเลยหนาไปกิน
เรียกว่าผมโดน
เอาเลยหนาไปกิน
ชุด คือฆ่าแทบไม่ตาย
เอาเลยหนาไปกิน
ตัวคุณแทบ หนามาก
เอาเลยหนาไปกิน
นะครับก็ต้องยอม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปแล้วนะครับชนะไปแล้วโดยที่ผมแทบไม่ต้องเตรียมกระสุนอะไรมาก
เอาเลยหนาไปกิน
เป็นเกมสมัยเด็กนะครับเล่นขำๆอย่าไปจริงจังเยอะนะครับบางคนก็จริงจัง
เอาเลยหนาไปกิน
ก็อยากให้เกม
เอาเลยหนาไปกิน
นะครับ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไป เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
โอ้โดนระเบิดตายเมื่อกี้เฉยๆก็ตายแล้ว โอ้ย
เอาเลยหนาไป
ตายอนาถมากครับตาย
เอาเลยหนาไปกิน
โดนระเบิดตายไม่ยิง
เอาเลยหนาไปกิน
ขายของหน่อยนึงนะครับ ขายของหน่อยนึง เอาละครับเอา จะสู้ได้ไหมนะครับ จะสู้ได้ไหม สู้ได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ทีมของคุณพ่ายแพ้ เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
เรา
เอาเลยหนาไปกิน
คนที่ตายแล้ว คนที่ตายแล้ว เราต้องทำคนที่ตายแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
แม่นมาก นะ
เอาเลยหนาไปกิน
แม่นมากเลย
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
อืม นะครับ เกมนี้เป็นเกมสมัยเด็ก ถ้าใครเคยเล่น Counter Style เอ่อ Counter Strike นะครับ มันก็จะแนวเดียวกันนะ เป็นเกม เกมแนวยิงนะ มองเป็นบุคคลที่หนึ่ง นะครับ แนวเดียวกัน มองมุมนี้เลยนะ ซึ่งมันก็จะสนุกในสมัยในวัย เออนี่ก็มาเล่นคลายเครียดกับกลุ่มเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
นะ มาขายของด้วยแหละ มาขายรองเท้านะครับ เปิดกลุ่ม
เอาเลยหนาไปกิน
คอลเลคชันใหม่นะครับ ขายรองเท้า
เอาน้อยหน่าไปกิน
นะก็ มีแต่
เอาน้อยหนาไปกิน
ปืน โอ้โอ้โดนระเบิดโอ้โห
เอาน้อยหนาไปกิน
เลือดเหลือครึ่งหนึ่งยังไม่ทำอะไรเลยนะใครที่เคยที่แบบเลือดครึ่งหนึ่ง
เอาน้อยหนาไปกินเอาน้อยหนาไปกิน
ตายเลยตายเลยตายเลย
เอาน้อยหนาไปกิน
ดูดู ดูดิ
เอาน้อยหนาไปกิน
ยังไม่ทันยิงเลยแค่หันหลัง ตายซะงั้น
เอาน้อยหนาไปกิน
เห็นไหมครับว่าฝีมือไม่ธรรมดานะครับ
เอาน้อยหนาไปกิน
ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆนะใครบ้างที่เล่นได้แบบนี้นะครับยิงไม่ถูกสักคน
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
<laughs> ฆ่าตัวตาย สุดยอดมากสุดยอด
เอาน้อยหนาไปกิน
สุดยอดมากเลยครับไม่ยอมตาย สุดยอดนะครับสุดยอด นะครับเอาละ รอบนี้สามต่อหนึ่งก็น่าจะชนะนะครับสำหรับรอบนี้ ไม่ชนะก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ลงกันขนาดนี้นะครับ
เอาเลยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
โอ้โดนยิงแล้ว นะครับ
เอาน้อยหนาไปกิน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ยิงไม่ได้ตั้งคนนะครับใครเข้ามาในคลิปนี้หวังว่า จะเจอความเทพความเก่งนะครับคุณคิดถูกแล้วนะ
เอาน้อยหนาไปกิน
ไม่เทพทำไม่ได้นะครับสองต่อห้าเนี่ย
เอาน้อยหนาไปกิน
คิวสี่
เอาน้อยหนาไปกิน
เดฟห้าตายตลอดทุกตาเลยนะครับ
เอาน้อยหนาไปกิน
ตายตลอดทุกตาเลยเรียกว่า
เอาเลยหนาไปกิน
เป็นคนมีพรสวรรค์
เอาน้อยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
พรสวรรค์
เอาน้อยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิ
โอ้ ดูดิ เห็นระเบิดต่อหน้ายังเดิน <laughs> ยังเดินไป ชนกับระเบิดเขาตายเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เป็นเกมที่ ยิงใครไม่ได้เลย เอาล่ะ มาเล่นขำๆนะครับ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เกมสมัยเด็กนะครับ ก็เมื่อก่อนนะฮิตมากนะช่วงเกิดใหม่
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ๆฮิตมากแล้วก็คนเล่นเยอะนะครับ โดยเฉพาะ
เอาเลยหนาไปกิน
ในบรรดาเด็กมัธยมประถม นะครับ คือมันเป็นเกม
เอาเลยหนาไปกิน
Special เอ่อคล้าย Counter Strike อ่ะนะครับ ถ้าเกิดเราจำ ให้นิยามนะครับ แล้วก็เท้าความนะครับ ก็คล้ายๆนะครับ Counter Strike ซึ่ง Counter Strike เมื่อก่อนเนี่ย มันจะออนไลน์ไม่ได้ มันจะเป็นสายแลนอย่างเดียว คือต้องนั่งในวงแลนเดียวกันนะครับ ในใกล้ๆกันนะครับ ตามห้องคอมห้องเรียนต่างๆนะครับ แล้วก็เล่น <laughs> แล้วก็เล่นนะเพราะนั้นนั่นแหละ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
พออยู่ในวงแลนเดียวกันก็จะเล่นได้ แต่ ไอตัว SF เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเปิดเป็นออนไลน์ คือใครใครเล่นกันได้หมดเลยนะครับ เล่นกับกลุ่มเพื่อนต่าง เพื่อนฝูงต่างโรงเรียนต่างมหาลัยต่างๆนะครับ ก็จะเล่นนะ ซึ่งในเกมยิงเกมยิงบุคคลที่หนึ่งเนี่ย ในยุคนั้น SF ก็จะมาแรงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นพวก เกมอย่างอื่น พับ จี Point Blank อะไรเงี้ยเนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะ advance ขึ้นไปมีอะไรที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตามที่ตามสนุกนะ แต่ ต้องยอมรับเลยว่า ของเขาดีจริงนะครับ ของเขาดีจริง
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ของเขาดีจริงนะครับ ของเขาดีจริง
เอาเลยหนาไปกิน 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 อูลาล่า
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นะครับไข่แตกไปแล้ว headshot ไปแล้ว headshot ก็คือยิงโดนหัวนะครับ ก็จะได้ headshot ไป ฝีมือก็ประมาณนี้แหละเทพไหมฮะ นะครับอย่าอย่าหวังที่ฝีมือนะครับเพราะว่ามา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาย้อนวันวานเฉยๆเพราะเราไม่ได้แบบเล่นทุกวันเล่นอะไรเงี้ย คนทำงานไม่มีเวลาเล่นเท่าไหร่หรืออะไรหรอก นะครับก็ขำๆอย่าไปจริงจังมากเล่นเกม
ดีกว่า
นะครับโอ้โหกีตาร์เป็นปืนอันนี้น่าจะเป็นแบบทีมของของตัวปืน ให้เป็นรูปแบบกีตาร์เพื่อความสวยงาม
ภารกิจล้มเหลว
นะครับ อ่า นี่นะ สำหรับใครไม่เคยเล่น เอส เอฟ นะ Special Force ก็อธิบายนะ เพราะว่ามันจะมีฝั่งน้ำเงินฝั่งแดงนะครับ น้ำเงินกับฝั่งแดงเนี่ยก็หมายความว่า ฝั่งแดงต้องทำภารกิจนะครับในการวิ่งเข้าไป ส่วนฝั่งน้ำเงินก็ต้อง ป้องกันนะครับ ไม่ให้ทางฝั่งแดง นะครับวิ่งเข้ามา ทำภารกิจได้นะแดงก็ทำภารกิจได้ เพราะฉะนั้นต้องกันไว้หรือฆ่ากำจัดให้สิ้นนะครับหลักการของน้ำเงินคือต้องกำจัดฝั่งแดง หลักการของฝั่งแดงคือ ถ้าจำกัด ฝั่งน้ำเงิน ก็จะชนะหรือวิ่ง
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ก็จะชนะ เช่นกัน
เอาเลยหนาไปกิน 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 ไปดีเถอะเพื่อน ถอย ดีกว่า เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
<laughs>
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นะครับ ก็ เล่นไป เล่นไป
เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
ภารกิจล้มเหลว